ว,นนว,ว,วันนี้เปิดตัวรอบปฐมทัศรอบการล่ารอบสื่อขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านวันนี้นะครับวันที่22เดี๋ยวอ,อย่างไรงยู <c oughs> ่น <c oughs> เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องเหมยเป็นที่สงสัยกันเหลือเกินว่า <c oughs> มันอ่านหลังเรื่องนี้ว่าอะไรทําไมเวลาเอกชัยทาหนังทุกเรื่องต้องทําให้หนังมันอ่านชื่อยาก ตอนแรกเขาจะตั้งชื่อว่าพ่อบนแล้วแม่ไม่แก้แล้วลูกตายหรืออะไรเงรี้ยมันลําบากมันมันมันจะยาวเกินมันจะยาวกันไปก็ชื่อเหยเหมยตัวพินทุตัว,ตวรอเรือสรุปพินทุไม่ออกเสียงเป็นออกเสียงตัวควบกล้ำนะครับเหมยเป็นภาษาบาลีภาคใต้เขาใช้เรียกกันตอนที่บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรขอความสาเร็จให้เกิดขึ้นภาคอีสานก็มี แต่ว่าไปสืบเขาเองว่าชื่อเรียกว่ายังไงนะภาคเหนือก็มีภาคกลางเขาเรียกว่าบนบานสารกล่าวนั่นเองนะครับพระเอกอันนี้คือเป็นหนังผีเลยใช่ไหมฮะเออไม่ใช่หนังผีเลยลูกเป็นหนังผีภาคใต้หนูขออย่างเดียวว่าเวลาดูอย่ากรี๊ดตอนเห็นหน้านางเอกให้กรี๊ดตอนเห็นผีนะคะไม่ใช่นางเอกออกกี๊ตกใจนะคือตอนนี้ไม่ตอนนี้ถ้าเล่นแล้วเล่นตอนนี้ไม่เหมาะ สวยเกินสวยเกินอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับอ,อย่างนี้ครับพี่น้องสื่อมวลชนครับภาพยนตร์เรื่องเลยจะบอกว่าเป็นหนังผีก็ได้หรือจะบอกว่าเป็นหนังความเชื่อก็ได้เป็นหนังของความอาถรรพ์เรื่องความศรัทธาประเพณีวัฒนธรรมของคนภาคใต้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าหนังนะ่าเกิดเรื่องอยู่ที่ภาคใต้นะหนังทุกอย่างมาเกิดเรื่องอยู่ที่กรุงเทพมหานครแกมีประเพณีวัฒนธรรมที่ลงไปแก้ ในภาคใต้ก็คือต้องไปแก้เหมยในภาคใต้ครับไอ้ปิดกล้องไปนานยังนานปาคะอ่าปิดกล้องไปนานยังนานแล้วเหมือนกันไม่นานประมาณ4เดือนค่ะประมาณอยู่ในระหว่างโพสต์เนี่ยประมาณ3เดือนลูก3เดือนเจนนี่เโคตรเป็นยังไงบ้างคะอุ้ยโคแบบไม่ใช่หนูเลยอะค่ะตอนหนูเห็นโคตอนแรกหนูถามปฝ้าว่าหนูจะเล่นได้หรอคะเอาไปหาพี่เลี้ยงก่อนลูกมาไหมจ้ามามามาปอท่ามามาพ่อเท่ามาลูกให้พ่อเท่าอุ้มไหมให้พ่อเท่าอุ้มไหมให้พ่อเท่าอุ้มไหม ยูจินร้องทำไมรู้ไหมฮะว่ากลัวลุงเชิดลุงเชิดอยู่นี่ตอนนี้ไม่เยอะแต่ยูจินนะเด็กทุกคนในประเทศไทยกลัวลุงเชิดหมดเลยใช่ก็คือมันหนูถามป่าว่าหนูจะเล่นได้หรือเปล่าเพราะว่าในบทเนี่ยนางเอกจะเป็นเด็กจบนอกแบบว่าเป็นคนนิ่งๆเป็นคนแบบว่าพูดน้อยพูดเสียงต่ำเป็นนางแบบมาก่อนเป็นอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าความเป็นจริงคือตอนหนูมาแบบมันอารมณ์ดีมันตลกกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบกดดันนิดนึงแล้วก็ บทหนักมากหนักที่สุดในชีวิตที่หนูต้องทําอะไรแบบนี้เลยใช่แล้วเราให้เขาแบกสะพานลอยด้วยหนักไปหนักหนักเยอะไปไม่น่าเล่นมุกนี้คู่เป็นคนที่ถามว่าจะสู้ไหมก็เชิงนั้นแหละค่ะแบบว่าท้าทายไม่เชื่อลบหลูแล้วก็แบบมาดิอะไรเงี้ยค่ะคุณเป็นใครคุณมีตัวตนหรือเปล่าในติงคุณพ่อมาอะไรเงี้ยเจเจี่ผีบ้างไหมเอ่อในบทใช่ไหมคะ ในเรื่องเจอเยอะมากมใช่ค่ะเจอจนเชื่อแล้วก็เจอจนหลอนไปเลยจนแบบได้รับบทเรียนจากสิ่งที่ตัวเองแบบต่อต้านไม่ถึงในเรื่องใช่ค่ะชีวิตจริงชีวิตจริงเจอมาในกองชีวิตจริงคือบ้านเจนนี่มันมีครูหมอมโนราเป็นที่แบบดูแลปกปักอยู่แล้วแล้วก็ฉากแรกเลยที่ต้องเล่นเป็นบทท้าทายหรือว่าด่าครูหมออ่ะแบบท้าทายรบกว่ค่ะเล่นเสร็จปุ๊บเดินออกไปจากกอง โดนสายไฟที่ขาดแล้วฟาดหลังแบบไม้เลี้ยวปั้งแดงเดือดเลย,าายลเค่ะถ่ายรูปเอาไว้ด้วยแล้วหนูแบบหนูร้องมันบอกฟ้าฟ้าได้ขอหรือยังเพราะว่าถ้าหนูอ่ะสิ่งเดียวที่ผมไม่กล้าเล่นเลยคือกณหมอมโนลาเพราะเขาแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟ้าบอกเดี๋ยวเราไปไหว้แก้กันก่อนลูกไปขออนุญาตก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโหขนลุกไปหมดเลยเด็จริงๆอรในการถ่ายทําทุกวันก็เป็นคนไหว้เองทําพิธีเองเพราะ ตัวเองก็เป็นเจ้าพิธีกรรมอยู่แล้วแต่ว่าวันนั้นในซีนนั้นมันเป็นฉากที่เจนนี่จะต้องแบบไปด่าเขาว่าด่าหิ่งมโนราแล้วพอเดินลงมาปุ๊บ3ามเก้าวันนั้นพี่สนไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยู่ข้ามสายไฟก็ไม่รู้ว่าไฟมันช็อตยังไงเป็นรอยเป็นรอยไม้เหลียวตีมาเองตรงเอวเหมือนเอาไม้เหลียมมาฟาดเลยเรื่องนี้ก็อยู่ในพาร์ทหลอนาหลอนแล้วก็ยากไปอีกอย่างเพราะว่าต้องขอบคุณพี่เอกเลยครับ ไม่เคยได้ถ่ายหนังและต้องโปรเจกต์เสียงที่มันยากขนาดนี้มันมันต้องพูดในคอและพูดให้ในนั้นมันแบกอารมณ์ทุกอย่างลองเลยค่ะลองแบบโชว์หน่อยนี่อย่างเงี้ยฟังยากถนัดคุณไม่เชื่อคือมันไม่ได้ยิน่ะแทบจะไม่ได้ยินแต่พออยู่ในหนังด้วยระบบบันทึกเสียงครับแล้วเป็นครั้งแรกที่ผมได้ทําอะไรที่ท้าทายแบบนี้มันมันแล้วตัวเองก็ต้องแบกอารมณ์ความรู้สึก ที่โดนกระทํามาตั้งแต่ต้นแล้วพอมาเล่นแบบนี้แล้วมันเล่นลึกอยู่ในคอเพราะฉนั้นท,ทุกอย่างมันต้องแสดงออกอย่างให้มันให้ชัดมากที่สุดครับถือว่ายากมากครับคือกล้าพูดได้ว่าช่วงที่ในเชิดตัวละครตัวนี้ออกคนดูจะไม่กล้าลุกขึ้นไปไหนเพราะว่าถ้าลุกขึ้นไปมันจะมันจะเสียเรื่องเพราะเขาเป็นคนออกมาบอกเรื่องว่ามันมีปมอะไรมีปมอะไรออกมาโปรยให้ตลอดและประมาณนี้ครับ เอาพี่ปูก่อนก็ได้พี่ปูก่อน พูใต้ไม้ไมมไม่เหนือค่ะพูดีคนใต้ก็ต้องพูดใต้คนเไพูดใต้ค่ะคนใต้พนไม่ก็แรกพูดเหนือแล้วไม่ยอมอุเมืองน่าเป็นคนเมืองน่าเป็นคนเมืองแกมาได้เั่รูรองเลได้แต่เนี่ยเก่งนะเพราะว่าเขาไม่คนต้แต่เขต้องฟังใต้กต้องพูใต้อเกง็กใหม่่็เป็นเรื่องแรกน้อบ้าน ก็ <g ül s> หยิบติดมาข้างทางเอาขออนสวัสด,ดีพี่ๆ่นักเดินปากตัวกอวนชื่อชื่ออะไรมังกรครับหรือว่าชื่อจริงชื่อ,อ,อฟาบิโช่เปาโลนะครับผมฟาบิบชโชนำกุ้อะไรนะเปาโลนำกุ้เหมือนโรงพยาบาลมากนึง <c oughs> เป็นใครมาจากไหนลูกเป็นคนขอนแก่นนะครับผมรับบทสองเรื่องนะครับในหนักเป็นออกัสกับออการดกับ ครับลืมชื่อออการับทับออการเป็นลูกใครออการเป็นลูกเจนนี่ครับแล้วทับล่ะลูกแม่ครูอ๋อลูกแม่ครูโอเคอันนี้หนังเรื่องแรกของเลยปะใช่ครับยากไหมเอ่ยอ๋อก็ถามว่ายากไหมผมว่าตัวออการเนี่ยตอนแรกผมคิดว่ามันจะเล่นง่ายแต่ไปไปมาเนี่ยตัวทับ่ยเล่นง่ายกว่า ปวดทีอ unku, ่อ่โทษนะปวดที่มันเล่น่อยสบายอะค่ะจะเล่นง่ายกว่าปวดปัญญาอ่อนเออเออเขาบอกว่าเขาเล่นง okay. ่ายกว่าซึ่งเราก็ยอมรับว่านั่นเขาไม่ได้เล่นอ่าหมาแต่ว่าจะไม่เอียงวามแล้วเป็นสิ่ควาพคาดกวังนะการภาพหวังของภาพยนตร์้านค่คือผมว่าในการทําภาพยนตร์อ่ะทุกๆเรื่องอ่ะลูกคนที่เป็นผู้กำกับคนที่เป็นผู้สร้างคนที่ทํางานตรงเนี้ทุกคนมีความหวังหมดว่า อยากจะให้หนังพาเราไปให้ไกลอยากจะให้หนังพาผลงานเราไปให้ไกลแต่คนที่จะพาไปคือทุกๆคนที่อยู่ข้างหน้าผาเวลาเนี้ยเนี่ยคือคนที่จะพาให้หนังเ,เราจะเดินไปไกลตรงไหนเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนื้อเรื่องมันทํางานเอฟเฟกต์ทำงานบททํางานแต่ขึ้นอยู่กับว่าจะถูกจริตของคนดูมากน้อยแค่ไหนซึ่งวันนี้เดี๋ยวพี่ๆน้องๆลูกๆสื่อมวลชนทุกคน จะได้เห็นกันาการทำภาพยนตร์ทุกเรื่องผมก็เลือกที่จะทำสิ่งที่ตัวเองถนัดมากที่สุดในการมานำนำเสนอนำมาเล่าเพราะฉะนั้นมันจะมันจะเป็นยุคของการที่แบบมันจะเชิญแขกไหมแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นผมว่าจริงๆบันเทิงก็คือบันเทิงมันเสพได้ทุกจังหวะมันเสพได้ทุกทุกทุกช่วงของโอกาสนี่คือเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งถ้าหากคุณคิดว่าที่นี่คือประเทศไทยภาคไหนมันก็คือประเทศไทยและโดยสําคัญอย่างยิ่งผมว่าขนบธรรมเนียมปรับของประเทศไทยแต่ละภาคมันเป็นของเรา,ม,เเรามันเป็นของเราทุกคนแต่ที่ผมเลือกจะทําเรื่องเลยเลือกที่ทําเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของมโนราสิ่งลี้ลับเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมตั้งแต่เกิดมาเรารับรู้เรารับฟังแค่เรายังไม่ได้เห็นจัดจักว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่อยู่แวดล้อมตัวเรา แต่คนใต้ทุกคนมันอยู่ในเส้นเลือดทุกคนเพราะ,ะนั้นผมเลยอยากจะหยิบสิ่งที่ผมคิดว่าผมถนัดมากที่สุดขอมาทํามันก็เลยกลายมาเป็นภาพยยตร์เรื่องเหมื่อยบนบาปสาบแช่งในเวอร์ชั่นที่เอกชัยสุวิชัยกำกับครับแล้วิีห้าค่ะหาวันที่อะไร25มกรานะครับ25มกรานะครับมาดูกันเยอะๆนะคะ ทุกใบเอ้ยไปทุกใบสิน่ากลัวทุกใบทุกใบดูได้หมดเลยดูได้หรอคะดูได้ลูกดูได้แอนจะร้องไห้เหมือนยูจีนนิดนึงก็ดูได้ทุกคนนะคะอยากให้มาดูเกี่ยวกับความเชื่อของทางใต้บ้างนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูหมอมโนโดราเนี่ยมีอะไรอีกมากมายที่หลายๆคนยังไม่รู้ว่าท่านเป็นใครท่านแบบมีอํานาจมีบทบาทยังไงน่ากลัวแบบไหนนะคะก็อยากให้มาดูกันในวันที่25นี้นะคะเป็นวันแรกนะคะ ช่วยทําให้หนังของพวกเราที่พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจเล่นประสบความสําเร็จนะคะพวกเราเต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากจริงๆค่ะขอบคุณมากเลยะสาธุดใตภาษา้คือาษายนะครับอ๋้ตามตา้ตายตายต้ยายตายต้ยงนยตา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 ยายตายายตาเอานตาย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 ตาายตาายตายนายตายตายายตายตายายายตายายาายตายตตายตาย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 ตายตายาตตายตายตตายตายา ผมก้อว้างผาปยนเรืืองเมื่อยนะครับบนบาปคราบเฉงนี่คือสิ่งที่พมคิดว่าคนผักตายตุกคนไปเลยล้วก้นลุกก้นพองก้นจงนะครับเป็นนั่งที่หน้าขี้คลาดนะครับนะครับนะค่ะอ,อเรืออะไรนะคะเมื่อยครับไอชัดไอชัดถ้าเรือม้อยจะขดม,ม,ม้อยจะขดอ,อันนี้เรือห้าสี่สามสองเมื่อยครับเมื่อยบนบาปคราบเฉ่งครับ รูจักกันนั้นไหมรู้จักไหมรูจักไหมไม่ใช่ฮะอันนี้ผมแรกไงล็อกนะครับแรกไงนุกนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วในนั่งเนี่ยไม่ล็อกนะครับในนั่งไม่ล็อกในนั่งนี่แบบซีเรียสแล้วก็เป็นหนังที่ให้ความบันเทิงท่านครบศูนโมเวียครับ ช่วยมาวันเนี๋ยวไม่ต้องมาเลยนะซ่งเนีายนะเราจะไปซาปาลิวอ่ะมันก่อน